Canada trip EP สอง เราจะพาทุกคนไป road trip เพื่อตามล่า Canadian Rockies กัน เส้นทางที่เราจะ road trip กันในคลิปนี้นะคะ นับเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ถูกจัดว่าสวยที่สุดในโลก จากแวนคูเวอร์สู่อัลเบอร์ตา พร้อมแล้ว ลุย
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็นับเป็น day สอง ใช่ คือวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป road trip ขึ้นอัลเบอร์ตากันกำลังมา check out นะคะ เราเอากระเป๋าออกมาหมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนที่นอนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปแค่ใบเดียว แล้วก็อีกสองใบใหญ่เดี๋ยวเราจะไปฝากไว้ที่ห้องเนตตี้โอเค เดี๋ยวเราไปเอารถก่อน แย่รถมารับแล้ว <laughs> ไปครับเก็บของครับ นี่นะคะ คุณนีน่า supervisor ของเราทำข้าวไว้ให้ น่ารักมากทำไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็นี่กำลังมาอุ่นให้ข้าวกินแล้วเย้ต้องการกาแฟมากๆ มาแวะซื้อกาแฟในสตาร์บัคก่อน
You have a nice day.
กิน
เป้าหมายคือมาเอาช้อนส้อม
เออใช่โอ้โหน้าฟ้าอะไรขนาดนั้นนะมึงน่ากลัวมาก ไม่ได้น้าฟ้าเกิดมือ
In this house we stand for love and wonder. Place your flowers in my vase. We can gather all the magic from the garden.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองโฮปนะคะ ก็คือเป็นจุดพักรถแรกของเรา ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีแบบพวกร้านอาหารโมเตลอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็มาแวะเข้าห้องน้ำนะคะ มันจะมี Public Washroom อยู่ตรงนี้กะว่าเดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกันหลังรถเนี่ยแหละ นี่คือวิวของจุดพักรถนะคะทุกคน คือแบบเมืองเนี้ย city center คือมีแค่นี้ค่ะ เล็กๆ น่ารักน่ารัก งงมาก อยู่ดีก็หลุดมาอยู่ญี่ปุ่นครับ เพราะว่ามีสวนญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ แล้วคือนี่จอดรถอยู่นี่นี่ แต่ว่าสวนญี่ปุ่นเฉย กินข้าวเช้ากันหลังรถไปเลย
เจเน็ตโภชนา
ร้าน
โคตรเฮียชื่อเฮียมาก
เจนเจนนะ
โอ้โหเนาะ
ซึ่งและซ่อมแบบว่าสตาร์บัคมึงน่ากินนะเนี่ยทำเป็นเล่น เฮ้ย เอ
อร่อยอร่อยอร่อยเออ
ออ่ะรีวิวลำลำ
ลำอร่อยอร่อย
น่ะกินข้าวกับวิวนี้ โอ้โห อะไรขนาดนั้น ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงเมือง Kelowna เรียบร้อย เมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีความใหญ่ เมืองนี้เขาจะดังเรื่องแบบปลูกองุ่นนะคะ แล้วก็ทำไวน์ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในสวนชื่อสวนว่าอะไร ขอดูโพยก่อน ชื่อสวนว่า Mission Hill Winery ซึ่งไวน์ยี่ห้อนี้ที่โรงแรมก็คือขายถูกไหม
Mission Hill Yes
เออเลิศ
ก็คือมันจะเป็นไวน์ที่เป็นไวน์พื้นเมืองของ บี ซี ที่แบบว่ามีชื่อเสียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม สวยมากทุกคนคือแบบ
ว้าว
นี่คือไร่ไวน์จริง ๆ หรือนี่ ในนี้ก็คือแบบจะมีแบบ wine tasting มีให้ซื้อ แล้วก็จริง ๆ เหมือนจะมีทัวร์ด้วยนะคะ แต่ว่าเราอะก็คือกะว่าเออแวะแบบมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คือวิวเมืองเนี้ยสวยมาก คือเมื่อกี้ตอนที่ขับรถลงเขามาจากไฮเวย์แบบมันก็จะเห็นวิวแบบเป็นทะเลสาบใช่ปะคือเขาปลูกองุ่นเยอะมากๆทุกคน แล้วก็วิวทะเลสาบคือสวยมากเลยคือ landscape คือแบบ มันต้องมาเห็นกับตา มันสวยมากอะตรงนี้เป็นที่ testing and sale จะเป็น shop
Wrong side lately, been far away from you. Tripping on my phone lines running. Forgot to tie my shoe. And watching from the sidelines, counting the time up on the clock. Playing on my feelings, 'cause I don't know how to make it stop.
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาใน city center ของเมือง Kelowna แล้ว แล้วก็ข้างๆเราตรงนี้จะเป็น city park นะคะกำลังจะเดินไปซื้อข้าวนะคะ เมื่อกี้เราแบบลอง search ใน Google Map มันมีแบบร้าน poke bowl น่ากินอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งกินกันใน park นี้นะคะ ก็เมื่อกี้ที่เราจอดรถอ่ะ มันก็จะคล้ายๆอเมริกาทุกคนมันสามารถจอดริมถนนได้ แล้วเราก็คือถ้า play safe คือพยายามจอดอันที่มันมีให้จ่ายเงินนะคะ แล้วก็กดเลือกเวลาว่าเราจะจอดนานแค่ไหน เมื่อกี้เราก็เลือกเวลาไปหนึ่งชั่วโมง ก็ประมาณไม่ถึงสองดอลถูกมาก เดี๋ยวเดินไปซื้อข้าวก่อนนะครับ ร้านนี้นะคะ Pacific Poke
If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay.
นี่นะคะได้แล้วถ้วยใหญ่มาก อันนี้ สิบสี่ เหรียญนะคะ เป็นไซส์ regular
Hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car, 'cause you're going far away from here. Mm. I wish I could stall, but I never Call, and you're going all the way this year. Mm-hmm.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมือง Revelstoke แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แวะเซฟออนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อน้ำซื้ออะไรติดไว้ในรถนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักกันละคือโทษนะ อันนี้คือให้ใครกินนะ <laughs> ใช้สองมือหยิบ <laughs> งงมาก มี cheese board ทำสำเร็จมาแล้วนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยว
And bring the bottle tonight. Red wine to rewind all our memories right. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine.
ความรู้ใหม่วันนี้นะคะ ก็คือที่ British Columbia เนี่ย ที่ บี ซี เนี่ยนะเวลาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะไม่มีขายเบียร์ไม่มีขายเหล้านะคะ จะต้องแบบว่าซื้อในร้าน liquor เท่านั้น
Diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time.
มีให้เลือกสรรแบบเยอะมาก เหมือนขี้เมาอะ <laughs> หิ้วเบียร์หิ้วไวน์แต่ละคนถึงแล้
โอ้ยไม่เวอร์
วโรงแรมงามครับ โอ้โห
แจ่มแมวครับผม
แจ่มแมวครับ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงแรมที่เรียบร้อยแล้ว คืนแรกที่เรามานอน Revelstoke เนี่ย เพราะว่าคือการเดินทางกว่าจะขึ้นไปถึงอัลเบอร์ตาข้างบนเนี่ยมันไกลมากนะคะ เราก็เลยจะต้องแวะพักรถ ซึ่งเราก็เลยมาพักที่เมือง Revelstoke นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินโรงแรมกัน
Nine, and this is a code to get into the room.
ห้องนี้ครับโห เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันเข้าประตูเลยแล้วดูวิวผม
อุ้ยมึงสวยมาก
มันจะเวอร์อะไรขนาดนั้น นี่คือโรงแรมของเราในคืนนี้ เอาแล้ว
อ่า
ผมนี่งงเลย มีบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยเอาละเดี๋ยวเราจะมาทัวร์ห้อง
อ่ะเอาของอันนี้ก่อน
มีหนึ่งห้องนอน
ก็แต่ว่า
ห้องหนึ่ง
ห้องที่เราจองมีสองห้องนอนนะ
ข้างบนเป็นห้องนั่งเล่นเปล่า อันนี้เป็นห้องน้ำ
อ๋อไม่ได้
และอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ห้องอะไรอ่ะ
เอ้ยนี่อันนี้อีกห้องนอนหนึ่ง
อันนี้อุ้ยมีคนซักผ้าไอ้ไม้
จริงปะเนี่ย
มึงมีคนทิ้งอันนี้ไว้ด้วยมึงซักผ้าเลยไอ้สัตว์มึงซักผ้าเลย
ที่ มึงมีที่จะเฮ้ยอบผ้าได้ด้วยอันนี้เป็นแบบห้องนอนอีกห้องนึง
มึงซัก
อ๋อในห้องน้ำในตัว เฮ้ยห้องน้ำดูดีนะ
เออ
นี่ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ตรงนี้อ้อขึ้นมาเจอห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะเฮ้ยมันเวอร์อะไรขนาดนั้น
มีห้องน้ำอีกเหรอ เฮ้ ย มึงแล้วว่าเราต้องแกล้งๆทำอาหารแล้วล่ะมึงกูขอดีขึ้น
มือ มือ แล้วคือตรงนี้ก็แบบเป็นโต๊ะกินข้าวคือมีครัวแบบครบทุกอย่างเลยนะคะ
มึง ขอถ่ายรูปก่อน
เลิศเวอร์ อันนี้ก็คือเป็นฝั่งที่ติดหน้าถนนตรงนี้ หน้าถนนเมื่อกี้ที่เราขับมา ส่วนตรงวิวตรงนั้น ก็จะเป็นติด lake ข้างหลังเมื่อกี้ที่
เพื่อเอากระเป๋าออกไหม
ตรงหน้าห้องนะคะนี่
ถูก
นี่วิวเป็นแบบวิวเป็น
ขอโทษได้ปะ
lake
มึงชอบแบบนี้มากเลย
How does anybody fall into love?
อาหารเย็นในค่ำคืนนี้นะคะ ข้าวเมื่อเช้าที่ยังกินไม่หมด
ข้าวตอนกลางวัน
แล้วก็ข้าวตอนกลางวัน แล้วก็มีที่มาซื้อมากินเล่นนะคะซาลามี่ต่างๆ เออ อร่อยถูกใจแต่ถูกตัด Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยว Banff กับ Jasper กันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะ check out จากโรงแรม จริงๆก็ check out แล้วแหละ เพราะว่าอยู่บนรถแล้ว แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเหลือ สามร้อยโลแล้ว เดี๋ยวเราไปแวะเติมน้ำมันในเมืองก่อน เฮ้ย มืดเลยขนาดนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ตอนนี้กี่โมงอะหกโมงนิดๆน้ำมันที่นี่ก็คือต้องเติมเองนะคะ ก็ใครที่เช่ารถก็ดูดีๆนะว่ารถเราเติมอะไรนะคะ อันนี้เราเติมแปดเจ็ดหรอเจ็ดหรอ
แปดเจ็ดใช่
โอเค วิธีเติมก็คือจ่ายเงินก่อนนะคะ
พ่อเลี้ยง
ก็คือเสียบบัตรเข้าไปมันก็จะมีรูให้เสียบบัตรใช่ไหมเสียบบัตรเข้าไปเสร็จกด PIN กดอะไรให้เรียบร้อยมันก็จะมีให้เลือกว่าขั้นต่ำอ่ะจะเติมเท่าไหร่เราก็ขั้นต่ำของมันที่ขึ้นในจอคือหนึ่งร้อยดอลก็เลยกดหนึ่งร้อยดอลไปนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็คือเอาหัวออกมาแล้วก็ไปจิ้มที่รถ แล้วก็ค่อยกดเลือกว่าจะเอาเติมแก๊สอะไรนะคะ ก็เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นไฟเขียวๆแบบนี้ ตอนนี้ใกล้ละ เรามารอดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นกี่กิโลก็น่าดิโอเค น่ามันก็จะดังแก๊กแล้วก็ดึงออก <laughs>
น้องๆขึ้นรถ
ไปเลย
Yes Canadian วอเรียบ่ร้อย
เย
เรียน
receipt อ่า เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ ไปครับ เอ้ย ข้างหน้าน่ากลัวมาก แบบ Silent Hill เวอร์
เออ
ค่อยๆค่อยๆ
Na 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 na. I've been stuck in limbo, thinking about the rainbow way over there.
ตอนนี้นะคะ ลงมาถ่ายรูปทุกคนวิวข้างหลังคือแบบ ตรงนี้
I really care. I deserve to feel much better. For weeks and weeks I faced bad weather.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราถึงที่ Emerald Lake แล้วนะคะ ก็เข้ามาจอดรถแล้วเรียบร้อย รถก็ไม่เยอะมากนะ ก็ยังมีที่จอดอยู่ตื่นเต้นมาก คือเมื่อกี้ทางเข้ามาก็คือแบบเป็น สอง กิโลที่รู้สึกเหมือนไกลมาก เพราะว่าทางมันคดเคี้ยวคดเคี้ยวเข้ามานะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ขับรถช้าๆ เพราะว่าเผื่อมีสัตว์ ว้าว สวยมาก สวยมากเลยอ่ะทุกคนตรงเนี้ยคือแบบว่าตรง lake เลยอ่ะจะมีที่พักด้วย ก็ใครมีงบก็สามารถมาพักตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะแพงใช้ได้อยู่เฮ้ยสวยมาก ตรงนี้คือเดินเข้าไปใน lake ใช่ไหมทุกคน ข้างๆที่จอดรถก็จะมีห้องน้ำ Public Washroom อยู่ตรงนี้นะคะกลิ่นคือรับไม่ได้สินะ งั้นเราไปเข้าข้างล่างกันดีกว่า ลาก่อย ตอนนี้นะคะเรามาแวะเข้าห้องน้ำตรงทางที่จะขึ้น Emerald Lake ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นแบบมีเป็นกระท่อม ห้องน้ำตรงเนี้ยโอเคกว่าตรง lake มากๆ เพราะว่าเมื่อกี้ตรง lake คือแบบเปิดมาปุ๊บกลิ่นคือซึมมากก็เลยแบบเออเดี๋ยวไปหาเข้าที่อื่นละกัน คือตรงเนี้ยกลิ่นไม่แรงเท่าแต่ก็คือเป็นส้วมหลุมเหมือนกัน อาจจะต้องอุดจมูกนิดนึงแต่ก็โอเค แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีแบบเป็น natural bridge นะคะ ให้แบบว่าเออมาพักรถจอดรถถ่ายรูปได้ มันมีคนลงไปข้างล่างด้วยอ่ะ แสดงว่ามันลงไปได้ ทุกคนแล้วแบบดูสีน้ำดิ ฟ้ามาก เหมือนใส่คลอรีนอะสวยมาก ทุกคนคือน้ำมันใสแบบว่า เห็นทุกอย่าง เห็นทราย เห็นหิน เห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างอะ
แต่ไม่เห็นอนาคตของเรา
คือใสมากเอ้า แกจะแรงเพื่อ ก็ใครที่แวะเข้ามาที่ Emerald Lake นะ ก็แวะมาตรง Natural Bridge ก็ได้ คือตรงเนี้ยสวยเหมือนกันแบบลงไปเดินตรงริมธารได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป Banff กันต่อ Let's go หนูน้อย <laughs> น้องว่าทำอะไรตรงนี้ หนูลูก ตอนนี้นะคะเราก็ แวะจอดรถข้างทางอีกแล้ว ก็คือเราเห็นว่ามันเป็นเวิร์กที่แบบสามารถลงมาถ่ายรูปได้แล้วคือข้างวิวข้างขวาตรงเนี้ยคือสวยมาก สวยแบบ สวยแบบสวยมากอะคือสวยจนแบบต้องจอดรถลงมาถ่ายทุกคน คือเขาอะก็จะมีป้ายชี้ไปว่าอันเนี้ยคือเขาซัลเฟอร์นะอันนี้เป็นเขาชื่อนี้นะ มันก็จะมีบอกอยู่นะคะว่าแบบเนี่ยมีประวัติของเขาแต่ละน่ารักเนาะแบบดีอะอันนี้คือแบบเขาทำเป็นเวิร์กเข้ามาให้สามารถมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาถ่ายวิวตรงนี้ได้เลยเนี่ยถ้าระหว่างทางสังเกตจะเห็นว่ามันจะมีสะพานหน้าตาแบบเนี้ยอยู่ตลอดทางเลยนะคะ อันเนี้ยจะเป็นสะพานที่ทำให้สัตว์อะข้าม ดูแบบข้างๆมันจะมีรั้วกันสัตว์เข้ามาใช่ไหม แล้วแบบถ้าเวลาน้องจะข้ามถนนน้องก็อาจจะตุยนะคะ เขาก็เลยทำสะพานแบบนี้เอาไว้ น่ารักเนาะ แบบเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับสัตว์ ตอนนี้นะคะเราถึงแบมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาจอดรถแล้วเรียบร้อย คือที่เนี่ยที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่จอด เพราะว่ามันจะมีเป็นลานจอด public แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปจ่ายตังค์
คุณ
เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องมาใส่เลขทะเบียน
สองชั่วโมงไหม
สองก็ได้
เออได้
สองชั่วโมงสิบเหรียญอู้แพงอยู่นะ
แต่เอาสิบเหรียญ
เสร็จแล้วก็นี่มีที่แตะบัตรแล้วก็มีที่เสียบบัตร
รอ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 
หรือจะเงินสดก็ได้ แต่ว่าบัตรน่าจะง่ายกว่า นี่เราก็จะได้เป็นใบเสร็จแบบนี้ครับนะเอาไปเสียบหน้ารถ
แสดงว่ามันมีในระบบแน่เลย ไปเสียบหน้ารถเลยจบ
เอาไปเสียบไว้หน้ารถนะคะ จริง ๆ ไม่แน่ใจว่าที่นี่ทำเหมือนอเมริกาไหมเพราะว่าอยู่อเมริกาก็คือเสียบหน้ารถตลอดแต่ว่ากันไว้ก่อนนะจ๊ะว่าเราจ่ายตังค์แล้วเด้อ เรามากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านนี้นะครับ มีที่นั่งไหม ค่าเสียหายค่าข้าวเมื่อกี้นะคะ รวม tax แล้วประมาณ สิบเก้า เหรียญก็โอเคอยู่ไม่แพงมากแล้วก็อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินเล่นถ่ายรูปใน Banff นะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนกัน
Baby, every day away,
ร้านนี้นะคะเป็นขนมขึ้นชื่อของเมืองนี้ไปเดี๋ยวเราชิมกัน
trying to feel anything.
นี่นะคะ ราคาหนึ่งชิ้นเราสั่งเป็น bananarama มา เดี๋ยวมาดูกันว่าน่ากินไหม Thank you ยะน่ากินมาก น่ากินมาก
ในกระเป๋าก็มีทิชชู่
แป้งไปแล้ว
อร่อยไหม เป็นไง อันนี้คือเป็นรสอะไรคลาสสิก
รอ
ใช่
คลาสสิกคือเป็น cinnamon ใช่ไหม
ซินนามอนน้ำตาล
ให้เพื่อนเป็นหนูทดลอง <laughs> อร่อยไหม
ปลาโรตีกรอบ
<laughs> นก นกมาแย่ง
คือเขาทำหล่นไปหนึ่งเสี้ยวเว้ย
มันมาเอาใช่ไหม
เอออย่างรวดเร็ว
โดนนกแย่งกินซะแล้วคนนี้ <laughs> อร่อยอยู่นะ อืม
กินได้ไหม
เหมือนกินชูรสเวอร์ชันโรตี
ทำอ่ะ
อร่อย ยืนกินอยู่ตรงนี้ก็คือ คุณโดนลองไม่หมดแล้วครับนัตติกดดันมาก
กดดันเวอร์อีนี้นี่ติดตีนกูละอีนี้นึง
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะออกจาก Banff กันแล้ว แล้วเราก็จะไป Lake Minnewanka ต่อนะคะ คือ Banff ว่าเราเหมือนแค่แวะมากินข้าวเฉยๆ แล้วก็เออมาแบบเดินเล่นถ่ายรูปนิดหน่อยนะ ซึ่งเมืองเนี้ยจริงๆก็มีที่พักเหมือนกัน ก็คือเป็นเมืองหลักๆ ที่คนจะแบบมาแวะกันนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่อยากประหยัดค่าที่พักก็แนะนำว่าให้พักพวกเมืองข้างๆ พวกแบบโกลเด้นหรือแบบ Revelstoke หรืออะไรเงี้ยแบบระหว่างทางมาดีกว่า หรือว่าจะไปพักแบบเลย Jasper ไปอีกก็ได้ เพราะว่าที่พัก Banff คือแบบว่าราคาแรงมาก แต่ว่าเมืองมันน่ารักมากจริงๆทุกคนคือแบบต้องแวะอะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ lake นะจ๊ะ
I'm wearing your t-shirt. It smells like roses after rain. There was storm. I tried to flirt, but you mess with neurons in my brain. When I see you, it's like being
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ Lake Minnewanka สวยมากทุกคนคือแบบเมื่อกี้เราขับผิดทาง จริงๆมันจอดรถทางนี้ได้ แต่จริงๆตรงนั้นก็มีที่จอดเหมือนกันนะ แต่ว่าเรามาจอดอันหลักแล้วกัน เพราะว่าเราอยากเห็นวิวที่มีบ้านลอยตรงกลางตรงนี้นะคะ สวยมาก คือถ้าช่วงซัมเมอร์ทุกคนพวก lake แถวๆเนี้ยคือจะกิจกรรมเยอะมากนะคะ แบบพายคายักล่องเรือ มีเดินเขาขี่ม้าอะไรเงี้ยคือเยอะมาก แต่ว่าถ้ามาช่วงเนี้ยคือมันจะเริ่มเข้า low season แล้ว แต่ว่าทุกคนดู ความโชคดีของเราฟ้าเปิดแดดออกสุดยอด เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกัน คือแบบเราอยากรู้ว่าน้ำมันเย็นแค่ไหน ขอแตะหน่อย อ้า มึงเหมือนน้ำแข็งเลย เย็นมาก
I'm getting older, but I still can't read a vibe. 'Cause my world is on fire, but we're saying we're doing fine. I never thought I'd make it here Past twenty-five. Ooh, but maybe I just overthinking and wasting time. 'Cause I don't wanna know if I'm better off alone. I'm so
ที่นี่นะคะก็คือจะมีโต๊ะแบบเนี้ยตั้งอยู่ตามแบบต้นไม้อ่ะคือใครจะมาปิกนิกอ่ะสามารถนะแบบเมื่อกี้เราเห็นมีคนแบบปิกนิกแบบตั้งแบบหมูกระทะแล้วอ่ะ
supposed to mean, so I can maybe make it better, make it real.
คือตอนนี้เหมือนว่า Moraine Lake จะปิดนะคะไม่รู้ว่าสรุปว่าเข้าได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดจริงมึงปิดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อ๋อนู่นเอาหรือว่าคนมาจอดกันแถวนี้แล้วก็แบบว่า
เดี๋ยว ใช่เขาว่าจอดแถวนี้แล้วเดินขึ้นไปหรือเปล่าปิดหมดเลย
เอออยู่ที่ว่าเราจอดนี่ได้ไหมอะ
จอดนี่ก็ได้สรุปก็คือว่า Moraine Lake คือปิดจริงๆนะคะคือเหมือนอันเนี้ยเขาปิดตั้งแต่ทางเข้าเลยจริงๆอ่ะถ้าเดินเข้าไปอ่ะคิดว่าน่าจะเข้าได้เพราะเราเห็นคนเหมือนแบบจะหายเข้าไปเราคงจะไม่สู้จริงๆเพราะว่าถ้าเดินเข้าไปอ่ะ trail นี้สามชั่วโมงก็คือไม่ต้องกลับที่พักแล้วทีนี้คือจริงๆอ่ะในเว็บมันก็บอกว่าปิดตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วแหละแต่ว่าบางคนก็บอกว่าแบบให้มาลองลุ้นหน้างานเพราะบางทีอ่ะเขาก็เปิดถ้าอากาศดีซึ่งจริงๆวันนี้อากาศดีมากแต่ว่าเราเดาว่าเหมือนพอมันเริ่มใกล้เข้า winter เขาอาจจะปิดไม่ให้รถเข้าแล้วก็ใครที่มาก็อาจจะช่วงเนี้ยอาจจะต้องเดินเข้าแทนนะคะแต่เราอะไม่ได้เตรียมตัวมา hiking ไงเพราะว่าดูสภาพแต่ละคนก็คือแบบไปลุ้นที่ Lake Louise เอาไปตอนนี้นะคะเราก็มีลุ้นแล้วนิดหน่อยว่าจะได้จอดไหมตอนนี้คือโชคดีมากที่มีที่จอดนะคะแบบว่าคือตรงป้ายข้างหน้าคือจะมีแบบเจ้าหน้าที่อะคอยโบกเลยว่าให้มาจอดตรงไหนเพราะว่าตรงเนี้ยก็มีลานหนึ่งแล้วเหมือนข้างบนก็มีอีกลานหนึ่งแต่ว่าเราโชคดีได้มาจอดลานตรงนี้พอดีคือเรานกจาก Moraine Lake ไปนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเหมือน Lake Louise เราจะได้เข้าอยู่ อย่างน้อยได้เข้า Lake Louise ก็โอเคแล้วข้างหน้าเราคือเป็นโรงแรมแฟร์มอนต์นะคะสุดแสนจะแพงหลายหมื่นเลยอะแฟร์มอนต์อะ
หลายหมื่น เจ็ดแปดร้อยขั้นต่ำแค่ห้องแบบธรรมดานะ
อืม จริงแต่ก็ต้องให้ไหมอ่ะมันวิวมันต้องให้อ่ะ
แต่ว่าใช่ แต่ว่าถ้าเกิดถ้ามีงบอ่ะเราแนะนำให้ไปนอนแฟร์มอนที่วิกตอเรียนะคะสวยถ้าเกิดมีเงินนี่ก็อยากไปนอนครั้งหนึ่งเหมือนกันไม่มีเงิน
เออ <laughs> ก็ใครมีงบก็เป็นตัวเลือกที่ดี
ใช่ใช่ใช่
ถึงแล้วนะคะเฮ้ยคนเยอะมากนี่ขนาดกำลังจะเข้าโลแล้วนะสภาพดอยอินทนนท์หนึ่งแมตช์นะจ๊ะคนแตกไม่ไหวถ่ายรูปยังไงโอ้โหคนแตกที่แท้ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นโรงแรมแฟร์มอนต์นะคะซึ่งข้างนี้ก็คือมีความปิด renovate นิดหน่อยเป็นโรงแรมที่แบบว่าคนก็คือฮิตมาพักกันนะคะถ้าใครมีงบก็แนะนำเพราะว่านี่โรงแรมอยู่นี่ใช่ไหมข้างหลังก็คือเป็นวิว lake เลยโอ้โหมันจะเวอร์อะไรขนาดนั้นคือเมื่อกี้นะคะเราเดินตามทางมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันจะมีทางบันไดให้เดินขึ้นมาข้างบนคือเดินผ่านหน้าแฟร์มอนต์มาแล้วก็เดินเลียบ lake มาเรื่อยๆแล้วเดินขึ้นมาบนบันไดแล้วฉากข้างหลังทุกคนมันจะเห็นว่าแบบดูดิคือน้ำข้างหลังมันแบบฟ้ามากข้างล่างอ่ะมันจะไม่เห็นเลยว่าน้ำฟ้าน้ำตรงนี้มันนิ่งกว่ามากเพราะว่าตรงนู้นตอนที่เราถ่ายคือน้ำมันเป็นคลื่นหมดเลยแล้วมันก็เลยไม่เห็นเป็นสีฟ้าแต่ว่าตรงนี้คือสวยมากคือแนะนำว่าถ้าใครมา Lake Louise ให้เดินขึ้นบันไดมาถ่ายข้างบนนะคะแล้วถ้าใครมีเวลาก็คือเดิน trail ขึ้นไปข้างบนเลยสวยมากแนะนำให้เดินขึ้นมา
Alright, I got a little bit of money to make me fine, and I'm fine. Trust me.
ก็คือเขาบอกนะคะว่าข้างบนมีอะไรบ้างก็เนี่ยตรงนี้เป็น Lake Shore Trail นะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้มี tea house ด้วย
ถ้าขยันเดินก็ไปเด้อ
อยากจะไปดื่มน้ำชากาแฟข้างบนไหมคะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูว่าวิวข้างบนจะเป็นไง เพิ่งเดินขึ้นมาได้ประมาณ ห้า นาที ไปแล้วครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูไม่รู้ว่าข้างบน แบบไปจะไปสุดที่ตรงไหน สรุปก็คือทางที่เดินขึ้นมานะคะ ก็คือถ้าคนที่มา hike จริงๆอ่ะสามารถเดินทางเนี้ยไป Lake Agnes ได้ก็คือเป็นแบบอีก lake หนึ่งซึ่งทาง trail อ่ะมันก็คือขึ้นจาก Lake Louise ก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้จะไปอีก lake หนึ่งครับเพราะว่าเราไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมตัวจะมา hike ตอนแรกคิดว่าจะเดินขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายวิวข้างบนเฉยๆก็สรุปเดี๋ยวเดินกลับไปถ่ายวิวที่เดิม ซึ่งถ้าคนที่จะหลีกหนีจากผู้คนอ่ะก็แนะนำให้เดินแค่ขึ้นบันไดมาแค่นั้นอ่ะก็คือเจอวิวแล้วโอเคเดี๋ยวเราเดินกลับลงไปที่เดิมก่อน
Don't know where I'm going or what to do. I got a little fascination with I O U's, and I'm fine. Trust me, I'm fine. Breaking down and wasting time, but everything's alright when I'm.
กำลังเคี้ยวเลอยู่ทุกคนเมื่อกี้เจอหมี น้องแบบน่ารักมาก อยู่ข้างถนนเลย คือตอนเนี้ยจะขับรถไปดูน้อง <laughs> ตื่นเต้นมากกรี๊ดทั้งรถ ทุกคนทุกคนน้องอยู่ข้างหน้า คนน้องหมี เห็นหมีไหม Oh my god ทุกคนคือแบบจอดดูค่ะ ทางนั้นก็จอดดูเหมือนกัน <laughs> คือทุกคนจอดดูหมีมาเลย ดูน้องมากอะ เคี้ยวแงบๆเลยอะ ตอนนี้นะคะก็คือขับลงมาเรื่อยๆ เรากำลังจะไป Jasper ใช่ไหม แต่ว่าระหว่างทาง คือมันก็จะมีviewpoint แบบนี้เยอะมาก แล้วข้างหลังคือสวยมาก ตรงนี้นะคะก็คือเป็น Bow Lake คือเป็นข้างทางแบบข้างถนนริมถนนจริงๆ แล้วทุกคนดูวิวข้างหลัง คือแบบสวยมาก ฝั่งนี้ก็คือดูแบบ อ่า มีแดดแห้งมากเลย ภาพตัดมาฝั่งนี้ครับ เอ้า งงหนึ่ง ตรงนี้แบบ อ้าว winter แล้ว หันมา อ้าว summer ซะงั้น ตอนนี้นะคะทุกคน เราอยู่ตรง ice field เราขับรถกำลังจะขึ้นไปที่พักใช่ไหม แล้วเราก็ผ่านพอดี เป็นแบบนั่งรถขึ้นไปอะแต่ว่าตอนนี้มันคงปิดแหละ แต่เราอะก็เดินขึ้นมาดูวิวตรงนี้ได้ โอ้หนาวมาก คือข้างหลังแบบสวยมาก สวยมาก เดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ตอนนี้เหมือนผู้ประสบภัย ถ้าเกิดจะมาทัวร์ ice field ก็จะเป็นรถหน้าตาแบบนี้
It's not over, no, it's only just begun. I used to have a Way with words, but now I trip over my tongue, yeah, yeah. Let's get
นะครับถึง Jasper เป็นที่เรียบร้อย ก็มาถึงกันแบบมืดๆนิดนึง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินโรงแรมกันนะคะ เราก็จะนอนพักที่ Jasper หนึ่งคืน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเที่ยวแถวๆนี้แหละ เมืองก็น่ารักอยู่นะ แล้วก็วิวแบบสวยมาก เมืองก็จะเล็กๆนิดนึง ข้างๆ ถนนหลักก็คือจะมีแต่โรงแรมกับร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ โรงแรมของเราในค่ำคืนนี้ The Crimson เช็คอินก่อน จริงๆ โรงแรมก็คือมีที่จอดข้างหน้าโรงแรมนะคะ แต่ว่าที่จอดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ข้างล่างโรงแรมจะมีร้านอาหารชื่อเทอร่านะคะ ก็สามารถจอดข้างๆ ตรงเทอร่าได้ คือเมื่อกี้กำลังจะเดินไปถามพอดีแล้วได้ยินพนักงานเขาพูดกับคนที่เช็คอินข้างหน้าก็เลยรีบมาจอดเพราะว่าถ้าจอดริมถนนใหญ่เลยอ่ะมันจะเสียเงินนะคะ แล้วเหมือนจะจอดได้ไม่นานด้วย ต้องแบบไปจอดตรงที่ที่โรงแรมเขาจัดไว้ให้นะจ๊ะ
And then you are just going to be the last room on the left-hand side.
Okay.
ไปครับโอ้โห ลึกเวอร์ ห้องสุดท้ายเลย เอามาทัวร์ห้องกันครับ ห้องนอนเป็นอย่างนี้จ้า แล้วก็มีสองเตียงนะคะ ห้องโอเคอยู่นะ นี่มีกระจกตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเป็นแบบครัว มีมินิบาร์ตรงนี้นะคะ เฮ้ย มีไมโครเวฟอยู่ก็โอเคนี่ แล้วก็มีเครื่องกาแฟใดๆ ตู้ยงตู้เย็น แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะ ห้องน้ำประมาณนี้
จะลากกระเป๋ามาตั้งไกลทำไมวะ
ก็นั่นแหละดิ เราลากอ้อมทำไม ตรงนี้ก็คือรถจอดอยู่นี่ค่ะตึงๆ
หมาเน่า
เอ้า งงไปหมด มีที่จอดเทสลาด้วยนะครับ เลิศเวอร์ เมื่อกี้เช็คอินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาของไปเก็บในห้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแบบเดินเล่นแถวๆเนี้ย ดูว่ามีอะไรกินบ้างนะจ๊ะ Fresh Craft Beer นะครับสวรรค์ของคนรักเบียร์ครับครับ โอ้โห
So if love
เมื่อกี้ที่เข้าไปซื้อเบียร์ใช่ปะพนักงานน่ารักมากเลยเขาบอกว่าแบบครั้งแรกที่เขาเห็นพาสปอร์ตประเทศไทยเออ
พาสปอร์ตไทยอืม ห้า
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นทุกร้านไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นกฎหมายของอัลเบอร์ตา คือถ้า
ใช่
under ยี่สิบห้า คือเขาก็คือจะเช็คสองคนนี้ไม่โดนเช็คงงมาก
อยู่ปะเนี่ย
ฉันโดนคนเดียวร้านนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาหาอะไรกิน ไปครับ
Thirteen sixty-three. Yeah.
ไปครับ เอาไปกินกับมาม่าในคืนนี้ครับ
I guess there's beauty in everything. There's peace in a heartbreak, and there's fire in the rain. So if everything means nothing these days, baby, then let it rain on me. Let it rain on me. Just let it rain on me.
ข้าวเย็นวันนี้ครับ มีหลายอย่างมาก มีสลัดนะคะที่ซื้อมาจาก Circle K ตะกี้ แล้วก็นี่มีต๊อกบกกีนะจ๊ะ มีมาม่า มีข้าว นู่น คนนู้น มันจะชิลเกิน โต๊ะไม่มีก็นั่งพื้นไปเลยสิคะ
three A M And I keep waking up from the same dream. Never thought anxiety.